น้องคือ the best of glitter ค่ะ เป็น oil ที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยใช้มา
ทำไมอะทำไมสบู่ถึงสามารถแตกต่างได้งงมาก
ซื้อไปลองใช้แล้วไม่ดีนะ เอามาปาปาปาใส่หน้าไอได้เลย คือ the best ตลอดกาลไปเลย ยืนหนึ่ง the best Happy New Year ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ และก็ยังคงอยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ ผ่านเข้าไปหนึ่งปีแล้วนะคะ ไอก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อนเลยนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆ แล้วก็เฮงๆของทุกคนค่ะ recap ปี สองพันยี่สิบ สั้นๆ ก็คือเป็นปีที่พวกเราทุกคนเก่งมาก ผ่านมาได้คือเก่งมากจริงๆ ถือว่าเป็นปีที่ไอซ์มีเรื่องเครียดเยอะที่สุด เป็นความเครียดแบบรูปแบบใหม่มากมายหลากหลายเต็มไปหมด แต่ก็เป็นปีที่ดีมากๆของไอซ์เลยค่ะ
เคยรู้สึกว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยไอมีทั้งความเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดนะก็ทำให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่าชอบตัวเองในวัยนี้มากๆ ที่มีความโตขึ้น แล้วก็มีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาอีกหนึ่งปีนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ย ขอให้เลิศขอให้ปัง ขอให้ดี ขอให้ยังมีเรื่องอะไรก็แล้วกันนะคะทุกคน แต่เรื่องที่อาจจะมีได้ก็คือเกณฑ์เสียทรัพย์ตั้งแต่ต้นปี เพราะคลิปนี้ไอจะมาเล่ากันค่ะว่าปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย ไอใช้อะไรเราชอบมากๆเป็น Best of the year ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย ของบางอย่างอาจจะไม่ได้มีมาถือโชว์เพราะหมดไปแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นของที่ดีที่สุดของปีนี้จริงๆ อย่างแรกคือดวงตาของไอค่ะ ไอไปทำ ReLEx มาทำให้สายตาสั้นหายไป
นี่นะคะในห้องสังเกตการณ์ก็จะมีจอแบบนี้ค่ะที่ให้ญาติดูได้ที่จอตรงนี้ค่ะที่เป็นดำๆขาวๆอันนี้คือลูกตาของไอนะคะ
ตอนนี้สายตาดีมาก เห็นทุกอย่างแบบชัดเจนแจ่มแววแต่ตื่นนอน ซึ่งไอรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เป็นแบบ best of the year เลยอะที่แบบไอได้ทำมา มันรู้สึกแบบว่า เฮ้ย พลิกชีวิตจริงๆ คือมันเลิศมาก ข้อเสียไม่มีเลยนอกจากแพง แพง ไอทำที่ TRSC นะคะ ซึ่งนี่ใส่ contact lens มาพิสูจน์ให้ดูว่า
สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้นะคะ ตาไม่ได้แห้งไม่ได้อะไรนะคะ แล้วก็อย่างเงี้ยยังสามารถตาสุกใสได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เห็นทุกอย่างชัดแหละ
ใครใส่ตาสั้นควรไปทำค่ะสิ่งนี้คือ เอ็ม เค ยู พี Makeup Remover นะคะ เป็น Makeup Remover ที่เอาไว้เช็ดตา แล้วก็เช็ดปาก ซึ่งไอพูดเลยว่ามันดีมากเลิศ
มากราคาไม่แพงกลิ่นหอมไม่แสบตาเช็ดปากออกเลิศมาก
แล้วก็อันนี้ค่ะ TATCHA The Rice Polish Calming เป็นผงแป้งล้างหน้าที่เพิ่งค้นพบแล้วก็รู้สึกว่ามันดีมาก ในแง่ที่ว่ามันทำความสะอาดได้หมดจดมากๆๆๆๆๆแต่ว่ามันยังคงมีความอ่อนโยน คือปกติเป็นแป้งล้างหน้า มันมักจะแบบทำความสะอาดมากเป็นพิเศษ แต่น้องสูตรนี้สูตร Calming อ่ะ มันทำให้ผิวของเรามีความแบบเฮ้ยยังแบบว่านุ่มนวลอยู่แบบไม่ได้โหดร้ายกับผิวของเราเกินไป ล้างหน้าเสร็จอะคือรู้สึกถึงความต่างเลย คือมันจะไม่มีความแบบว่าเอียดอาร์ตแต่ก็ไม่ได้มีความแบบแห้งตึง ซึ่งไอ้อะชอบมาก อันนี้น่าจะเป็นกระปุกที่สามแล้ว เพราะว่ามันเลิศมากจริงๆ แล้วก็มี oil อันนี้นะคะ จากแบรนด์ บี วาย บี ไอ ไอซ์ไม่แน่ใจจริงๆว่าชื่อแบรนด์มันอ่านว่าอะไรแต่มันขายใน Sephora ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยไอเพิ่งพบเจอปลายปีแล้วก็รู้สึกว่ามันดีมาก เป็น oil ที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยใช้มา
ไม่ใช่แค่เฉพาะปี สองพันยี่สิบ นะ แต่ทั้งชีวิตเลยอะ
มันเป็น oil ที่แบบไม่เหมือน oil ล้างหน้า คือตอนล้างเสร็จแล้วมันแบบ
เฮ้ยทำไมหน้าเรามันถึงแบบรู้สึกแบบนี้ได้อะ
เหมือนเมื่อกี้เลย คือไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะนะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าแห้ง คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบสะอาดอะสะอาดแบบสะอา สะอาดแต่ไม่เอี๊ยดซึ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีมากแล้วมันก็ล้างออกได้แบบหมดทุกอย่างแบบประทับใจมากเลิศมากชอบมากมาแรงแซงทุกโค้งไปเลยแล้วก็อันนี้จาก Sephora นะคะมันคือเป็นโทนเนอร์ที่เป็นแพ็คๆมีความชุ่มๆอยู่ในแผ่นเลยไอซ์จะชอบอันนี้มากเพราะมันสะดวกในการใช้งานมากไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไม่ต้องแม้กระทั่งเปิดขวดแล้วก็หยอดโทนเนอร์ลงสำลีอะอันนี้คือมันแบบเปียกชุ่มมาอยู่แล้วแค่หยิบขึ้นมาแล้วก็ เช็ดหน้าได้เลยซึ่งอันนี้เนี่ยมันแบบว่าไม่รุนแรงเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนโยนเกินเหตุคือรู้สึกว่าใช้แล้วคือแบบชอบมากแต่ไม่สามารถแยกความแตกต่างของสองสูตรนี้ได้นะคือลองซื้อมาใช้แล้วก็อ้าวแต่ไม่เหมือนกันหรออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าสูตรไหนก็ได้แต่ว่าไออะชอบมากใช้แบบเยอะมากในปีที่ผ่านมา
เพราะว่าแต่งหน้าเราตลอดเลยแล้วก็ใช้เนี่ยเช็ดหน้าก่อนที่จะเริ่มแต่งหน้าค่ะ
แล้วก็จะมีกอนาลีโทนเนอร์อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ไอให้เป็น the best of the ปีนี้คือถ้าเกิดว่าคิดย้อนกลับไปอ่ะอันนี้คือ outstanding มากๆเป็นสิ่งที่ใช้แล้วแบบ
มันดีอ่ะ มันดีอะไรขนาดนี้มันเป็นโทนเนอร์ที่ใช้แล้วแบบมีความเย็นๆผิว ช่วยแบบปลอบประโลมผิว แล้วใช้แล้วหน้าก็มีความตึงๆขึ้นเล็กน้อย กลิ่นก็มีความหอมอโรมาแล้วก็แบบ เฮ้ย
มันช่วยผิวได้ดีมากเลยอะแล้วก็แบบใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนนะไอว่าตัวนี้คือช่วยได้เลยรู้สึกว่าราคาจะไม่แพงมากเลยค่ะประมาณ หนึ่งพัน บาทที่ Sephora และในส่วนของสกินแคร์นั้นไอขอมอบให้กับจ้า ด็อกเตอร์ Spiller Mystical Land The Calming Ampoule สุด Rescue
เฮ้ยคุณผู้ชมคะอันเนี้ยคือใช้เยอะมาก คือไอใช้เป็นสิบสิบกล่องอะแล้วคือเปลืองตังค์มาก เพราะแพงมาก เพราะมันเข้มข้นมาก แล้วมันก็ดีมาก
ช่วยกอบกู้ผิวหน้าที่มีสภาพแบบเยินทำงานเหนื่อยเครียดนอนน้อยเป็นผื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันช่วยกอบกู้ได้ดีจริงๆก็คือน้องจะเป็นแอมพูคือมีความเข้มข้นกว่าเซรั่มไปอีกแล้วคือเวลาที่เขามาเขาจะมาเป็นขวดขวดแก้วใสๆแบบนี้แล้วก็หักเปาะแล้วก็ใช้เลยมันคือเป็นความสดมันคือเป็นความที่รู้สึกไปแล้วว่าแบบเฮ้ยมันสดมันใหม่มันต้องดีแล้วมันแพงต่างหากมันต้องดีมากแน่ๆ
เคยคิดว่านะมันเป็นเรื่องของจิตใจส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องของประสิทธิภาพส่วนหนึ่งแต่รวมๆกันมาแล้วอะไอให้มันเป็น the best of the year จริงๆ คือใช้รู้สึกว่าแบบมันเอาอยู่ มันเอาผิวหน้าเราอยู่จริงๆ
ส่วนอันนี้ PHYSIOGEL เอ ไอ Cream ไม่ใช่แค่ The Best ของปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แต่ว่าเนี่ยคือ The Best ตลอดกาลไปเลย คืออันเนี้ยแบบว่าให้อยู่ใน list Best of the Year ทุกปี เพราะอันนี้คือมัน The Best มากๆสำหรับคนที่แบบว่าผิวอ่อนแอ ผิวแบบไม่ไหวแล้ว ผิวแห้ง ผิวเป็นผื่น ผิวแบบว่าใช้อะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเลิศมาก คือปีที่ผ่านมาอย่างที่บอกอะว่าคือแบบชีวิตไอ้มันผ่านศึกหนัก มันมีแบบเกิดอะไรหลายอย่างขึ้น แม้กระทั่งกับหน้าของเรา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไอเล็กได้กลับมาใช้บ่อยมาก แล้วมันคือไม่ว่าแบบสภาพหน้าเรามันจะเป็นยังไงอะอันเนี้ยคือเป็นตัวที่ไอรู้สึกว่าอุ่นใจใช้ได้ มันจะแบบไม่ทำอะไรให้หน้าเรามันแหกมากขึ้นอะ
คือเป็นคำว่ากลับมาตายรัง คือยังไงก็ต้องมาจบลงที่ตัวนี้ให้ตัวนี้รักษาให้หน้าของเรามีความแบบกลับมาดีเหมือนเดิม
ส่วนสิ่งนี้คือ SOFTNE Make Up Remover Wipes ซึ่งปีที่แล้วหลุดโผไป เพราะว่าไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่ปีนี้มีความน่าตื่นเต้นก็คือเขาออกแพคเกจจิ้งใหม่เป็นน้องกาเกา
คือไอชอบอยู่แล้วชอบมาตลอดแต่ว่าปีนี้มีการโหวกเวกในการเป็นลายกาเกาแล้วก็เพิ่มปริมาณด้วยนี่คือ ยี่สิบ แผ่น
มันคือแบบเลิศเราเป็นคนแต่งหน้าหนักเราเป็นคนรู้สึกว่าแบบอยากได้เยอะๆหน่อยคือเนี่ยคือยี่สิบแผ่นแล้วคือประสิทธิภาพดีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือน่ารักมากและในส่วนของผิวกายสิ่งที่ไอชอบก็คือนี่เลยค่ะ N Ha Thai My Heart Shower Cream นี่ก็คือไม่เหมือนใครอีกแล้วจ้าตั้งแต่อาบน้ำมาเนี่ยไม่เคยรู้สึกว่าสบู่ต่างกันเลยนอกจากกลิ่น จนกระทั่งได้ลองอันนี้แล้วก็รู้สึกว่า
เฮ้ยมันไม่เหมือนว่าทำไมอะทำไมสบู่ถึงสามารถแตกต่างได้งงมาก
คืออันเนี้ยชอบมากแบบมากๆๆๆๆจริงๆอะคือมันให้ความรู้สึกผิวที่แบบ
สะอาดไม่เอียดแต่ก็ไม่ชุ่มชื้นแต่ก็รู้สึกเอียดนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นอยู่แต่ก็แบบ
ไม่เหมือนสบู่ทั่วไปอะคืออันเนี้ยแบบอยากให้ลองจริงมันมันไม่เหมือนสบู่ทั่วไปอะแล้วไอก็แบบชอบมากๆๆๆๆๆต่อมาที่อันนี้ Happy Sunday Natural Scrub อันนี้ก็คือดีมากดีแบบประทับใจดีแบบต้องให้รางวัลดีแบบว่าเฮ้ย
นี่เป็นแบรนด์ของเราเองแต่เราก็รู้สึกมาดมั่นแล้วก็มั่นใจที่จะบอกว่าอันเนี้ยคือดีที่สุดจริงๆเว้ยคือไออะก็ยังไม่ได้หยุดใช้สครับยี่ห้ออื่นนะไอก็ใช้ลอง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 แต่คือ Happy Sunday Natural Scrub อะก็คือดีที่สุดในการเป็นสครับจริงๆ
คือนางอะไม่บาดผิวเลยใช้ได้ทุกวันแล้วมันก็คือแบบเป็นธรรมชาติมากแล้วผิวก็คือนุ่มมากแล้วก็คือกลิ่นเนี่ยคือเป็นกลิ่นที่ไอแบบชอบภูมิใจแล้วก็ดีใจที่เป็นกลิ่นนี้เพราะมันกลิ่นหอมมากแล้วก็คืออันเนี้ยไอกล้ารับประกันเลยว่าใครซื้อไปลองใช้แล้วไม่ดีนะเอามาปาปาปาใส่หน้าไอได้เลย
เป็นหนึ่งในของ Happy Sunday พูดเลยว่าใครก็สามารถใช้ได้แล้วชอบทุกคนแน่นอนมั่นใจมากคือมันดีมากตัวลื่นตัวเนียนตัวนุ่ม the best of the best
จบหมวดสกินแคร์ไปแล้วมาต่อกันที่หมวดเมคอัพบ้างนะคะ ครั้งนี้เนี่ยไอซ์ตั้งใจเลือกของที่แบบมันปิ๊งขึ้นมาว่าอันนี้แหละ อ๋อ แต่ขอเล่าก่อนว่าปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เนี่ยไอรู้สึกว่าไออะชอบแต่งหน้าน้อยลง หมายถึงแต่งหน้าแน่นน้อยลง เช่นขนตาอย่างเงี้ย นี่ก็คือไม่มีการติดขนตาไปแล้ว แต่ก่อนต้องติดตลอด
สองพันยี่สิบ ก็คือครึ่งปีล่าสุดอยู่บ้านเพราะถูกกักตัวจากโควิด
แต่ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเออลดปริมาณการแต่งหน้าลงอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ มันก็คือแบบทำให้เราดูเด็กขึ้น แต่อาถึงแม้จะแต่งหน้าน้อยไม่ค่อยได้ติดขนตา แต่ก็มี the best of ขนตามาบอกค่ะ อันแรกนะคะคือของ เอ็น วี เอส Lashes by Nurseryus เป็นขนตาปลอมของน้องเนิร์สซึ่งตอนแรกอะน้องส่งมาให้ใช้แล้วไอ้อะก็ไปกดซื้อเองเพิ่มอีก หก อัน สิบ อัน
มันคือเบาแล้วมันก็คือมีความแบบฟรุ้งฟริ้งอะเนอะป่ะตรงไปมันจะแบบผิวสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบ
ติดไป สี่สิบสอง ชั่วโมงก็คือมันเบามาก มันแทบไม่รู้สึกเลย ไอชอบทำเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองเลย แต่อีกอันที่เบากว่าอีก แต่ว่าก็ the best อีก มันมีความแบบว่า
จุ้มหลุมจิ้มลิ้มน่ารักน่าทะนุถนอมบ้องแบวคิกขุอันโนเนะ
ก็คือนี่ค่ะ DOLLY WINK Easy Lash เบอร์สิบหก Sweet Curl ต้องเบอร์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ ถึงจะเป็น the best
คือเขามียี่สิบกว่าเบอร์คือแบบว่าโอ้ตอนแรกก็คือปวดเทสมากเลย
แต่ว่ารู้สึกว่าอายถูกหวย คือเนี่ยคือเบอร์สิบหกแล้วมันคือ
มันคือเลิศมากตรงหัวตามันจะบางๆและตรงกลางตามันจะหนาแล้วก็พุ่งแล้วก็เป็นช่อช่อช่อแล้วก็ตรงปลายก็จะบางๆ
มันเลยทำให้ตาของเราอะเบิก เพราะมันเน้นตรงกลางตา มันทำให้ตาเรามีความแบบ
บ้องแบบแบบชาวญี่ปุ่นเงี้ย
เพราะฉะนั้นสาวตาเล็กตาหมวยตาแบบอย่างเราอะแล้วก็คนที่ต้องการแต่งหน้าที่แบบ
ไม่ได้ดูบอกเวกโวยวายขนตาเบาๆเองแบบไม่ได้ติดเลย
น้องเขาคือใช่เลย น้องเขาคือความแบบแอบแอของโลกนี้
ชอบมากซื้อมาแล้วสิบคู่ฮัลโหลไหนใครบอกไม่ชอบแต่งหน้านะไหนใครบอกแต่งหน้าน้อยลงนะขนตาสิบคู่สิบคู่ทำไรเหรอเออนั่นแหละนิดนึงเป้าวะ
ต่อกันที่ดวงตาว่าปีนี้เนี่ยนี่คือ palette ที่ไอใช้บ่อยที่สุด แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยเลิศดักก็คือนี่เลยค่ะ Huda Beauty Mercury Retrograde Eyeshadow Palette เฮ้ย คือพูดเลยว่าไอซ์อะชอบ Eyeshadow ของ Huda Beauty มาก คือไอชอบทุก palette เลย คือเขาเนื้อสัมผัสดีมาก
เนื้อ matte ก็คือสีนุ่มเนียนละมุนติดดีมาก แล้วสีวิงของก็มีความสวยมาก ทุก palette ไอมีเป็นสิบของ Huda Beauty ดีหมดเลยเว้ยทิป
แต่ที่ the best ที่เลิศที่สุดที่ไอใช้บ่อยที่สุดรู้สึกว่าแบบต้องบอกต่อต้องไปซื้อตามอ่ะก็คืออันนี้ค่ะ คือมันงงๆนิดนึง คือเปิดเข้ามามันจะมีแบบสีเขียวก็มี turquoise ก็มีฟ้าก็มีม่วงก็มีทองก็มีพีชก็มีชมพูก็มีไอรู้สึกว่าโทนสีที่เขามีมาให้อ่ะคือหลากหลายดี แล้วมันเป็นโทนสีที่ไออ่ะใช้แล้วมันเข้าเข้ากับไอไอรู้สึกว่าครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยเป็นสีที่ใช้ได้ทุกวัน และเป็นสีที่ทำให้ไทยแล้วแบบสวย
ไปงานแต่งงานออกงานขึ้นเวทีไปอะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าแบบต้องสวยอะมาในลุคคนสวยอะคืออันเนี้ยคือใช่เลยเป็นแบบสวยละมุนละม่อมสวยเลิศสวยปัง
และก็อันนี้ค่ะ Lily by Red Glitter Zone เบอร์ ศูนย์เก้า น้องคือ the best of glitter ค่ะ มันเป็น glitter ที่แบบ glitter
พุ่งพวยมากและมีเกล็ดแบบเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งมิลลิเมตรอะคือเกล็ดใหญ่มาก
แล้วเกล็ดมีความแบบ
คือเล่นแสงแบบท้าทายใครใช้อันนี้ไปแล้วไม่มีคนทักว่าทา glitter ที่ตามาคือแบบผิด
คือ glitter ใหญ่มาก แล้วคือเล่นใหญ่มาก แล้วคือแบบ โอ้โหอลงชงอลังชางมากๆ ก็ใครได้เกิดชอบ glitter นะ อันเนี้ยคือ the best จริงๆ และในส่วนของมาสคาร่าที่อยู่บนตาของไอในวันนี้ก็คือมีความเบิร์กมาก
ผู้ประสบภัยขนตาโงยคือขนตามักจะหลุบลงตลอดเวลาขอพูดเลยว่าสิ่งนี้คือ the best ค่ะ
CanMake Quick Lash Curler the best มากๆ
คือดีมากค่ะมาทาแล้วคนอื่นตายไปหมดเลย
คือนางแบบเรียงเป็นเส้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 นแล้วคือขนตาเหมือนแบบถูกสตาร์ฟไว้ค้างไว้คือแบบ
คืออยู่อย่างเงี้ยทั้งวันไม่ตกไม่ฟีบไม่ไหลออกไม่ไหลเยอะคือเลิศมากๆ
ส่วนนี้ค่ะ มาจากแบรนด์ CanMake เหมือนกันแต่ว่าเป็นมาสคาร่าคิ้ว Color Change Eyebrow คือไอซ์ไปทำสีผมอ่อนมา ซึ่งถ้าเกิดไม่ปัดมาสคาร่าคิ้วคือผิดมาก คือมันจะดูไม่สมกัน มันจะแบบคิ้วแบบปริง
ปลิงทั้งๆที่ไม่ได้ปลิงปลิงทั้งๆที่เหมือนเดิมแต่ว่าแค่สีเข้ม
ถ้าเกิดเราไปทำผมสีอ่อนมา พูดเลยว่าต้องใช้มาสคาร่าคิ้วด้วย
อย่าผมอ่อนแต่คิ้วเข้มคือไม่ได้เลยมันจะแบบขัดอกขัดใจซึ่งอันเนี้ยคืออ่อนแบบอ่อนจริงๆปัดและคิ้วอ่อนลงจริงๆอันนี้ที่ชอบคือเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ
และในส่วนของงานผิวพูดเลยว่าชอบหลายอย่างมาก คือมีของดีออกมาเต็มไปหมดเลยอะงานผิวคือดีเลิศไปหมดเลย แต่ที่ชอบที่สุดและไอใช้ยาวนานที่สุดของปีนี้ที่ผ่านมาก็คือ นี่เลยค่ะ JUNG SAEM MUL Skin Nuder Foundation นะคะ เป็นรองพื้นของจองแซมมุนค่ะ ก่อนอันนี้เนี่ยไอใช้ cushion มาตลอดเลยแต่ว่าเพิ่งได้ลองใช้รองพื้นแล้วก็รู้สึกว่ายืนหนึ่ง the best งานผิวคือดีมาก โอ้ย คือผิวจะดีเลยขนาดนี้ ต้องจองแซมมุนจริงๆค่ะ จบไม่พูดเยอะ เคยพูดไปแล้วว่ามันดี และก็สิ่งนี้ Happy Sunday Translucent Powder ก็ต้องขอมอบให้เป็น the best of the ปีจริงๆ เพราะกว่าของมันจะได้ออกอะเนาะ
เราก็ต้องมีการลองใช้ ซึ่งพูดเลยว่าทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
ใช้แต่แป้ง Happy Sunday อย่างเดียวจริงๆ เพราะว่าต้องลองสูตรให้แบบมั่นใจจริงๆว่าเฮ้ยมันใช่จริงๆ แล้วเนี่ยมันคือเป็นแป้งที่แบบคือเลิศมากผสมคอลลาเจนด้วยแล้วก็คือใช้แล้วหน้านวลมากแล้วก็
เนื้อแป้งคือละมุนมากละเอียดมากดีมาก สีดีมากใช้ได้กับทุกสีผิวคือไอซ์แบบ
ภูมิใจที่ได้ออกสิ่งนี้มากๆจริงๆเป็นแบบ the best of the year ของแบบแป้งอะคือทาแล้วมันหน้าละมุนแล้วมันเนียนมากเลยอะ
ไม่สิไม่สิมันไม่ใช่คำว่าเนียน เนียนคือต้องมีการปกปิดแต่นี่เป็นคำว่านวล คือน้องเขาอะไม่ช่วยปกปิดเลยนะ ไม่มีผสมรองพื้น แต่ว่ามันช่วยให้หน้ามีความแบบนวลแล้วก็ผ่องแล้วก็ละมุน
แต่ไม่ได้คุมมันดีเวอร์ไม่ได้ใช้แบบอู้หน้าแห้งเม็ดไปทอนไม่แต่ว่านางจะให้ผิวที่แบบ เนี่ยมีความ glow glow มีความแบบเฮ้ยดูสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้คือแบบภาคภูมิใจมาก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 ข้อเสียก็คือตอนแรกอะไอออกแบบให้มันเป็นตาข่ายค่ะแล้วพอออกมาก็คือพัง
ส่งให้คุณลูกค้าแล้วแบบบง เพราะว่าตาข่ายกระจาย แป้งกระจุยทุกอย่างพังลูกค้าโวยวายไอเครียดมีปัญหา
หนึ่งในเรื่องเครียดที่เกิดขึ้นแต่เราก็ต้องแก้ปัญหาเพราะว่ารู้สึกว่าแป้งมันดีจริงๆเราจะแบบต้องสู้ต่อไปเพื่อให้แป้งได้ขายต่อไอก็เลยเปลี่ยนจากตาข่ายอะเป็นแบบพลาสติกเจาะรูๆๆๆแล้วมันก็คือเลิศเลย
ก็คือแบบเนี่ยใช้ไปสิไม่มีทางหกไม่มีทางพังแน่นอน
และในส่วนของปากก่อนที่จะทาลิปสีสวยได้เนี่ยไอซ์ขอเชิญชวนให้ทุกคนบำรุงริมฝีปากก่อนนะคะซึ่งสิ่งที่ดีมากในปีที่ผ่านมาก็คือ Self Story Lip Mask ของน้องฟางเฟยฟางแก้วค่ะ ขอเล่าก่อนว่าก็คืออันนี้เนี่ยไอได้มาลองใช้เพราะว่าถ่ายซีรีส์กับน้องฟางแล้วน้องฟางก็ให้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่า
โอ้ ดีนะเนี่ยโอ้ไปอยู่ไหนมาทำไมไม่เคยได้ยินเลยคือรู้สึกว่าแบบ
ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำจริงๆมันเป็นลิปที่แบบทาตอนจะนอนอะแล้วตื่นมาแล้วปากมันแบบ
หายแห้งแล้วก็หายเหือด
ใครที่ประสบปัญหาลิปแห้งปากแห้งเงี้ยคืออันนี้มันคือมันดีจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเลิศมากเลยนะเออดีจริงๆคือไปซื้อตามได้มันแบบมันดีจริงๆและอีกอันนึงที่รู้สึกว่าดีมากก็คือนี่เลยค่ะ Fenty Beauty Pro Kisser Luscious Lip Balm
คือประทับใจอ่ะคือจำได้เลยว่าใช้จนหมดแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันหมดแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะแต่คือมันแบบ
ให้ความชุ่มชื้นปากได้ดีมาก คือตอนแรกนึกว่ามันจะแบบว่าไม่ได้บำรุงดี แต่ก็มันดี มันบำรุงได้ดีมาก แล้วมันคือปากที่เคยแห้งอะไม่แห้งอีกเลย แล้วมันคือแบบเป็นแบบจิ้มจุ่ม ไม่ต้องใช้นิ้วเปื้อน ก็คือแบบ ตื่นเช้ามาคือเลิศเหมือนกัน กลิ่นหอมด้วย เลิศอ่ะพอจบบำรุงปากเสร็จแล้วมาทาปากกันบ้าง ปีนี้พูดเลยว่าเสียงเป็นเอกฉันท์มากๆ ไอคือแบบต้องให้สิ่งนี้ก็คือนี่เลยค่ะ MAC Powder Kiss Liquid Lip Color
ทุกสีสีไหนก็ได้ตามใจชอบคือดีทุกสีไอมีห้าสีไอชอบห้าสีงงมาก
คือมันเป็นลิปที่เราสัมผัสดีมากค่ะทุกคน มันเป็นเนื้อมีความที่แบบ
ละมุนละมุน blend มาที่ขอบแล้วแบบอู้ยเกาหลีมากๆขอบฟุ้งจะลุงใจ
และคือด้วยเม็ดสีของเขาแล้วสีที่เขาเลือกมามันคือแบบเลิศ มากๆ The best ที่สุดที่ว่า the best ก็คือ Sorry not sorry เป็นสีอมส้ม แต่ Devoted to chilli ก็คือดีมาก แต่
ถ้าเกิดจะเป็นโทนชมพูก็คือเนี่ย Escandalo ก็คือดี
ก็คือพูดเลยว่าทุกสีมันคือแบบสวยในแบบของมันหมดเลย ถ้าเกิดว่าต้องแนะนำให้ไปซื้อลิปสักหนึ่งแท่งอะ MAC Powder Kiss คือคำตอบเลิศอะอีกหนึ่งลิปที่พูดเลยว่าเป็นของที่ถูกและดีและของที่ถูกที่สุดในคลิปนี้ที่ซื้อตามได้และไปซื้อเถอะก็คือ นี่เลยค่ะ ลิป Ice Magic Color สี Coral จาก Mentholatum คือพูดเลยว่าเลิศงงมากคือ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะสวยในขนาดนี้คือเนี่ยไอชอบมาทาแบบว่าเบิร์นเบิร์นตรงขอบปากอะแล้วมันคือแบบโอ้ยเกาหลีอันยองเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์มามากๆ
เหนือความคาดหมายแบบดีจริงๆ มันจะมีสีชมพูด้วยนะ แต่รู้สึกว่าไอ้ชอบสีส้ม แต่จริงๆสีชมพูก็คือสวยแบบเลือกไม่ได้ ต้องซื้อทั้งสอง แต่คือมันแบบดีมาก
เหนือความคาดหมาย the best
แล้วก็อันนี้ค่ะ ใช้บ่อยมากจริงๆ และเป็นลิปที่ทาเมื่อไหร่ก็มีแต่คนถามว่าสีอะไรจนไม่พูดไม่ได้ ก็คือ ทรี ซี อี Soft Lip Lacquer สี Tawny Red
ไม่พูดอะไรมาก แต่พูดเลยว่าทุกครั้งที่ทา มีคนถามทุกครั้งว่าทาลิปสีอะไร
สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไปหน้าสวยผิวใสแล้วเราต้องหอมด้วย คือไอซ์เป็นคนชอบความหอมมาก ซึ่งปีนี้ได้พบกับสิ่งนี้ค่ะตะดานี่คือ Scent Studio ซึ่งเอาไว้ฉีดบ้าน ซึ่งหอมมาก ซึ่งอันเนี้ยคือกลิ่น classic pear นะคะ เอาไว้ฉีดได้ หนึ่ง สอง สาม ตึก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 ทำให้แบบห้องของเราอะเป็นกลิ่นแพรเหมือนกลิ่น English Pear ของ Jo Malone เลย หอมมาก อันนี้เวลาต้องการการ boost แบบรวดเร็วแบบต้องหอมตอนนี้ก็คือเป็นแบบฉีดใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าตั้งไว้แบบให้เดินเข้ามาก็ได้กลิ่นแบบเป็นกลิ่นคลอคลอนึกออกปะนี่ก็คือเป็นแบบจิ้มไม้เป็นแบบ diffuser อันนี้ ก็คือกลิ่น Geranium Journey นะคะ คือกลิ่นหอมมาก แล้วคือยี่ห้อนี้เนี่ยเพิ่งปรากฏตัวในปีนี้ และเคยพูดเลยว่าไอใช้แบบเกิน ห้า ขวดแล้วมั้งคือเยอะมาก แล้วคือก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันหอมจริงๆ รู้สึกว่าแบบมันทำให้บ้านเราเปลี่ยนไปเลยบ้านเราดูแบบแพงพรีเมียมขึ้นมาด้วยความแบบหอมจากสิ่งนี้ บ้านหอมแล้วตัวเราหอมด้วยนี่คือ the best ประจำปีนี้มาแรงแซงทุกโค้งค่ะ Jo Malone Midnight Musk and Amber
พูดเลยว่าน้ำหอมทุกกลิ่นที่ใช้มาตลอดทั้งปีอะสู้อันนี้ไม่ได้เลย คือไอชอบมาก
มันไม่มากเกินไปอะทุกคนคือไอเป็นคนที่ใช้น้ำหอมกลิ่นหอมหวานไม่ได้เลยนะ
ตายปวดหัว คิดงานไม่ได้แบบไม่ได้เลยถ้าเกิดมันหวานอะ
แล้วอันเนี้ยไม่หวานเลยแต่หอม แล้วก็เป็นหอมที่แบบดูดีดูแบบดูผู้ดี ดูมีชาติตระกูล อธิบายไม่ถูก แต่ว่าเป็นกลิ่นหอมที่แบบ
ดูแพงมากเลยอะ
เออมันดีมันเลิศอะคือไอชอบมากที่สุดของปี แม้จะเพิ่งลองใช้เดือนสุดท้ายแต่มันคือดีที่สุดจริงๆแต่อะถ้าเกิดว่าถามว่าปีนี้ใช้กลิ่นไหนบ่อยสุดและชอบที่สุดก็คือ นี่เลยค่ะ Dior Miss Dior Blooming Bouquet ขอนิยามว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นลูกคุณเป็นกลิ่นแบบ
ผู้หญิงลูกคุณหนูที่แบบว่าชีวิตนี้ไม่เคยเจอเรื่องร้าย คือชีวิตอยู่บนสายรุ้งดูแบบมีทุ่งหญ้าอยู่หน้าบ้าน
คือมันหอมมากมันคือแบบ ดอกไม้ สีพาสเทลหอมพูดจามีค่าขาอะไรอย่างเงี้ยคือใช่เลยคือเป็นกลิ่นลูกคุณหนูซึ่งไงอะก็ชอบมากเพราะว่าเราก็ต้องอยากเป็นลูกคุณหนูก็แบบใช้กลิ่นนี้บ่อยมากเลยค่ะ แล้วก็จบแล้วค่ะกับคลิป Best of the Year ของปี สอง พันยี่สิบ ต้อนรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบเฉิดฉาย ก็หวังว่าสุขป้ายยากันไปแบบหอมปากหอมคอนะคะ confirm การันตีจากไอซ์ที่ด้วยนะคะว่าใช้แล้วก็ชอบจริงๆ ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีใครว่าจ้าง ชอบเองจริงๆ ใครชอบอันไหนสนใจอันไหนก็ฟังหูไว้หู คือความชอบของเรามันอาจจะไม่เหมือนกัน ก็ต้องตั้งสตินิดนึง แต่ว่าที่ไอพูดไปทั้งหมดอะคือเป็นความชื่นชอบของไอเป็นแบบสิ่งที่ไอชอบ ชอบประมาณนี้พยายามเล่าให้ฟังว่าชอบตรงไหนเพราะอะไรเนาะ
ก็ลองดูแล้วก็คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ตั้งสตินิดนึง <laughs> ว่าคือแบบชอบเหมือนไอหรือเปล่า มีความชอบที่ตรงกันไหมเพราะถ้าเกิดว่าจะซื้อตามไปใช้ก็อยากให้แบบได้สิ่งที่ชอบจริงๆ happy จริงๆ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็ถูกใจกันนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องไอซพาดี้ด้วยนะคะ จะได้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ วันนี้ก็ Happy New Year หนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย